คนแก่อย่างเรามีเยอะ ทันตแพทย์ต้องช่วยดูแล ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยประชาชน และเห็นถึงคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่ได้รับผลกระทบจากการไม่มีฟัน จึงพระราชทานฟันเทียมและรากฟันเทียมข้าวอร่อย ให้ผู้สูงอายุ เราจะสืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป หนึ่งในพระราชปณิธานที่ทรงต่อยอด คือโครงการฟันเทียม รากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน และสนองในพระมหากรุณาธิคุณ ทันตบุคลากร เจ้าหน้าที่และบุคลากรสาธารณสุขทุกท่าน จึงตั้งใจ มุ่งมั่น ทุ่มเท ถวายงาน ให้สมดังที่ไว้วางพระราชหฤทัย ทุกขั้นตอน ทุกกระบวนการรักษาในการผลิตชิ้นงานฟันเทียม และรากฟันเทียม ดุจดังงานศิลป์ที่เป็นผลลัพธ์ของความเชี่ยวชาญ ตามมาตรฐานวิชาชีพที่แต่งเติมความใส่ใจ และมุ่งมั่นตั้งใจฟื้นฟูให้ผู้สูงอายุมีฟันใช้งานได้อีกครั้ง ให้สมกับความอดทนรอคอยของผู้รับบริการ และที่สุดของความปลื้มปิติจากความมุ่งมั่น คือวันที่เปลี่ยนคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุกลับมากินข้าวอร่อยด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้ง